สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อแท้เลนโซ่นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้เป็นปี ยี่สิบ นะคะ มาล้อเดิม อีซูซุ นะคะ กับล้อแท้เลนโซ่ RTC นะคะ ขอบ ยี่สิบ สวยๆค่ะแลกเทิร์นล้อเดิมได้นะคะ ชุดนี้มาล้อเดิม อีซูซุ นะคะ กับล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบ ยี่สิบ สวยๆนะคะ
ดำแดงดำแดง ดุไปเลย
สวยมากๆเลยนะคะ ล้อแท้เลนโซ่ RTC ขอบ ยี่สิบ นะคะเป็นล้อมือสองนะคะ สภาพสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่สวยมากๆเลย มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางหนาทุกเส้นนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกนะคะ อืม ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ จากล้อเดิมนะคะ มาเสริมหล่อเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ RTC ขอบ ยี่สิบ พร้อมยางสวยๆนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางเปอร์เซ็นต์เราก็มีให้เลือกหลายเบอร์นะคะ จะเป็นขอบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แวะมาเลือกดูหรือสอบถามได้นะคะ ในเพจร้านนะคะ จะมีลิงก์บอกเพจร้าน อ่าใต้คอมเมนต์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ยางเปอร์เซ็นต์ก็มีให้เลือกนะคะ หลากหลายเบอร์เลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ